สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็จะมีเป็นตอนคั่นนะฮะระหว่างเรื่องของคริสเตียนที่มีชีวิตอุ่นๆนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องพระวาทะแห่งชีวิตนะครับ จะอยู่ในพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสี่นะครับผมจะอ่านให้ฟังก่อน ซึ่งมีแต่ปฐมกาลซึ่งเราได้ยิน ซึ่งเราได้เห็นกับตา ซึ่งเราได้พินิจดูและจับต้องด้วยมือของเรา นั้นเกี่ยวกับพระวาทะแห่งชีวิต และชีวิตนั้นได้ปรากฏและเราได้เห็น และเป็นพยาน และประกาศชีวิตนิรันดร์นั้นแก่ท่านทั้งหลาย ชีวิตนั้นได้ดำรงอยู่กับพระบิดา และได้ปรากฏแก่เราทั้งหลาย ซึ่งเราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายรู้ด้วย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ร่วมสามัคคีธรรมกับเรา เราทั้งหลายก็ร่วมสามัคคีธรรมกับพระบิดาและกับพระเยซูพระคริสต์บุตรของพระเจ้าบุตรของพระองค์ และเราเขียนข้อความเหล่านี้เพื่อความปลาบปลื้มยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ ในพระคัมภีร์ยอห์นนะครับในหนึ่งยอห์น บทที่หนึ่งนะฮะข้อหนึ่งถึงสี่เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับ พระคัมภีร์ยอห์นเฉยๆนะฮะบทที่หนึ่งนะผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่าในปฐมกาล พระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้านั่นคือพูดถึงเรื่องการทรงสร้างนะครับ แล้วก็พระวาทะนั้นทรงเป็นพระเจ้าในปฐมกาลนั้นพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งทั้งปวงที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งหนึ่งเดียวที่เป็น มานอกเหนือจากพระวาทะ พระองค์ทรงเป็น แหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ นะฮะความสว่างส่องเข้ามาในความมืดแล้วความมืดนั้นได้หาหาได้ชนะความสว่างไม่ นะ ตรงนี้ถามว่า เกี่ยวข้องกันแน่ฮะเพราะว่าจริงๆพูดถึงพระเยซูนะครับ เป็นพระวาทะเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าพระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์นะฮะแล้วก็ ให้ชีวิตนะฮะในในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะฮะทีละข้อในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ ในข้อที่ผมอยากจะเน้นนะครับก็คือว่าในพระเยซูนั้นเรามีชีวิตนิรันดร์นะฮะก็มาจากพระคัมภีร์ตอนนี้ แล้วก็ทำไมนะฮะก็ลองมาอ่านดูนะครับเมื่อกี้ก็ได้เกริ่นไปแล้วในทั้ง ยอห์นบทที่หนึ่งนะครับแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่า ในข้อที่สองครับและชีวิตนั้นได้ปรากฏและเราได้เห็นและเป็นพยานและประกาศชีวิตนิรันดร์ แก่ท่านทั้งหลาย ชีวิตนั้นได้ดำรงอยู่กับพระบิดาและได้ปรากฏแก่เราทั้งหลาย นะฮะซึ่งเราได้เห็นและได้ยินได้สัมผัสนะฮะก็คือและได้รู้จักพระองค์นั่นเอง แล้วก็เพื่อแล้วก็การประกาศให้ท่านทั้งหลายนั้นก็เพื่อให้มีสามัคคีธรรมสามัคคีธรรมกับ ผู้ทรงซึ่งให้ชีวิตได้นะฮะก็คือพระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์นะฮะแล้วก็เป็นแหล่งแห่งชีวิตเพราะฉะนั้นถามว่าในตรงนี้เนี่ย ก็คือ จุดที่สำคัญ นะฮะก็เรื่องของ พระเยซูเป็นผู้ที่ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรานะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีสามัคคีธรรมร่วมสามัคคีธรรมนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ก่อนแล้วก็อธิบายให้ฟัง บอกว่า เราทั้งหลายก็ร่วมสามัคคีธรรมกับพระบิดาแล้วกับพระเยซูพระคริสต์บุตรของพระองค์นะฮะ ก็อันนี้ก็คืออยู่ในข้อสาม ถามว่าในคำว่าสามัคคีธรรมเนี่ยผมเคยแบ่ง ปันไปหลายครั้งแล้วนะครับ มาจากภาษากรีกเนี่ยคำว่าคอนอยเนียนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคำนี้ มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับเปรียบเสมือนความสัมพันธ์สนิทสนมเหมือนกับสามีภรรยานะซึ่งได้ ร่วมชีวิตกันนะฮะนะฮะแล้วก็เหมือนกับก็มีมีเพศสัมพันธ์นอนด้วยกันเลยขนาดนั้นเป็นความว่าความว่ารู้จักสนิทสนมนั่นเองนะฮะแต่ นะฮะลองลองตั้งใจฟังความหมายนี้เป็นความความหมายเดียวกับคำว่ามหาสนิทเหมือนกันก็มาเป็นคำว่าคอนอยเนียนะฮะเพราะฉะนั้นสามัคคีธรรมหรือมหาสนิทเนี่ยทำไมผมถึงยกตัวอย่างนั้นเป็นเรื่องของสามีภรรยาเพราะอะไรนะจำได้ใช่ไหมที่ในเอเฟซัส นะฮะก็บอกไว้ พระคริสต์เป็นศีรษะแล้วคริสตจักร นะฮะก็คือเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นะฮะแล้วก็พระองค์เนี่ยยอมตายแทนเจ้าสาวนะฮะก็คือสละพระชนชีพของพระองค์ เพื่อไถ่เรานะฮะ จากเนี่ยก็ชำระคริสตจักรนะฮะหรือเจ้าสาวให้บริสุทธิ์นะฮะแล้วก็ถึงบอกว่าทำไมในพระคัมภีร์วิวรณ์ถือว่ามีการแต่งงานกับพระเมสสโปดกใช่ไหมครับเป็นงานฉลองนะฮะเพราะนั้นเรื่องราวของการไถ่สำคัญเพราะว่ามนุษย์นั้นต้องตายใช่ไหมฮะแต่พระเยซูคริสต์นั้นมีชีวิตนิรันดร์สำคัญมากนะนี่คือความเชื่อของคริสเตียนพระเยซูนั้นเป็นทางเดียวนะหลายคนก็อยากจะถามว่าทำไม นะคำตอบในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกที่บอกว่าพระเยซูบอกกับเหล่าสาวกว่าเราเป็นทางนั้นนะฮะเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราทีนี้คนก็คงตั้งคำถามต่อที่ว่าทำไมต้องเป็นทางเดียวล่ะ คนอาจจะงงนะครับแต่ ผมตอบได้อีกอย่างหนึ่ง ก็บอกว่าคนอาจจะคิดว่าทำไมต้องเป็นความเชื่อนี้ทำไมต้องเป็น พระเจ้าเที่ยงแท้องค์นี้นะฮะ ก็อาจจะมีคนยกไปถึงเรื่องของศาสนาเปรียบเทียบใช่ไหมครับที่บอกว่าศาสนาทุกศาสนานั้นสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ถูกต้องนะฮะผมไม่เถียงตรงนั้นไม่เถียงเลย แต่เรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้ คุณทำได้ไหม นะมันเป็นเรื่องของคุณละมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคำสอน ที่ดีอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะกลับไปที่พระคัมภีร์โรมก็ผมก็จะมาตอบให้ฟังนะว่าศาสนาทุกศาสนาดีนะครับแต่ว่าทำไมคุณทำไม่ได้เพราะว่า เราทุกคนเป็นคนบาปนะในพระคัมภีร์โรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะครับ แล้วก็ในพระคัมภีร์โรมบทที่หกข้อยี่สิบสามนะฮะก็บอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายนะฮะแล้วก็ของประทานจากพระเจ้านะฮะก็คือชีวิตนิรันดร์ที่ผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถึงบอกว่าทำไมสำคัญ ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเนี่ย พระคำ ของพระเจ้าพระวาทะใช่ไหมครับประทานชีวิตนิรันดร์นะฮะแต่ผ่านทางอะไรผ่านจากการสามัคคีธรรมนะฮะที่เรามีกับพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะฮะในตรงนี้เนี่ยถึงบอกว่าเพราะอะไร หลายคน กลับไปเรื่องถึงศาสนาสอน ให้คนเป็นคนดีแต่ว่า ไม่ได้สอนเรื่องความสัมพันธ์นะฮะในในคริสตศาสนาหรือคริสเตียนเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สร้างใช่ไหมครับถึงบอกว่าในพระคัมภีร์ยอห์นที่บอกว่าไม่มีสิ่งใดซึ่งถูกปรากฏมาเนี่ย เนาะคือ ทุกอย่างอยู่ในการทรงสร้างของพระองค์นะฮะนะฮะไม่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 มีสิ่งใดที่ถูกสร้างมานอกเหนือจากที่มันเกิดขึ้นในพระองค์นะก็คือพระองค์เป็นผู้สร้างนั่นเองนะและสร้างโดยพระวาทะก็คือว่า พระบุตรนะฮะ แล้วก็พระวิญญาณที่ลอยอยู่เหนือน้ำนั้นก็ถ้ากลับไปที่พระคัมภีร์ปฐมกาลก็จะเห็นถึงความสอดคล้องกันตลอดว่าในเรื่องของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะฮะได้ทรงอยู่ตั้งแต่นะฮะ ก่อนกาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่านี่คือจุดสำคัญของความสัมพันธ์ของชีวิตคริสเตียนนะฮะที่บอกว่าเรารู้ว่าตัวเรานั้นเป็นคนบาปเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเราไม่สมบูรณ์นะฮะ ผมรู้ว่าทุกคนมีจิตสำนึกนะฮะเราก็อยากทำดีไม่อยากทำชั่วหลายครั้งเราก็รู้สึกว่าต่อสู้นะกับความบาปในในใจนะฮะมีความอ่อนแอในชีวิตนะครับ มีความล้มเหลวในชีวิตนะครับ นะฮะแล้วก็บางคนก็อาจจะโทษตัวเองนะครับแล้วบางคนก็คำสอนของ self help ทั้งหลายก็บอกว่าคุณจะต้องให้อภัยตัวเองแต่จริงๆแล้วคุณให้อภัยตัวเองไม่ได้นะ แต่คุณขอการให้อภัยจากพระเจ้าได้พระเจ้านั้นยกโทษบาป ลบบาปทั้งสิ้นไปนะด้วย ฤทธิ์อำนาจของโลหิตพระเยซูคริสต์นั่น ทำไมถึงพระเยซูคริสต์ถึงมาตายที่กางเขนนะฮะเพราะเลือดเป็นการชำระนะฮะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ในเรื่องนี้พระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์ให้ชีวิตนิรันดร์นะฮะอันนี้ข้อหนึ่งนะแล้วก็สุดท้ายสามัคคีธรรมที่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์สัมพันธ์ที่แนบแน่นเหมือนสามีภรรยาเพราะฉะนั้นนี่คือจุดสำคัญนะฮะที่ว่า คริสเตียนไม่ได้เดินตามกฎหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะแต่ดำเนินเพราะมีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นั้นเกิดอะไรสามีภรรยารักกันถูกไหมครับ แล้ว ภาพของนะฮะพระเจ้านะซึ่งเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อเป็นเป็นสามีของคริสตจักรซึ่งเป็นคริสเตียนนะฮะเจ้าสาวของพระคริสต์นั่นเอง นั่นก็คือว่าในการที่คริสเตียนนั้นมีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ย นะฮะผ่านความทุกข์ยากลำบากนะฮะเผชิญสิ่งต่างๆเนี่ยก็ถูกหล่อหลอมนะฮะเหมือนกับที่เหมือนจะทองคำนั้นจะบริสุทธิ์ได้ก็ต้องผ่านเตาหลอมใช่ไหมครับเหมือนเงินที่ต้องผ่านการถลุงนะฮะชีวิตนั้นต้องเกิดการการรีไฟเกิดการเนี่ยฮะทำให้มัน หล่อหลอมให้บริสุทธิ์นั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าท้อใจเมื่อชีวิตคริสเตียนมีปัญหานะฮะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าอุ้ยไม่มีพระพรทำไมบอกมีแต่นั่นไม่ใช่เขาเรียกพระกิตติคุณที่สมบูรณ์นะครับพระกิตติคุณสมบูรณ์ย้ำอีกครั้งนึงนะครับเราเป็นคนบาปใช่ไหมฮะเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเราเรา มีความต้องการนะฮะเอ่อที่จะ ก็คือเรามีความจำเป็นแน่นอนนะเพราะว่าความบาปนั้นนำไปสู่ความตายและความตายนั้นคืออะไรขาดจากพระเจ้านิรันดร์ นะฮะก็คือไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แล้ว พระเจ้านั้นนะฮะส่งพระบุตรลงมานะฮะบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายนะพระวาทาบังเกิดเป็นมนุษย์นะฮะ ตายเพื่อไถ่บาปและเมื่อพระองค์ตายใช่ไหมครับหรือสิ้นพระชนม์นะฮะ พระองค์ฟื้นจากความตายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยพอตายเนี่ยใช่ไหมก็คือ เราไม่ได้ขาดกับพระเจ้าทางร่างกายนะขาดจากพระเจ้าทางวิญญาณจิตและนั่นคือนิรันดรนะพระองค์ฟื้นขึ้นมามีชัยชนะเหนือความตายนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า มนุษย์ต้องตายใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าและหลังจากนั้นก็คือว่า เมื่อเมื่อไถ่บาปแล้วเนี่ย พระเยซูคริสต์เนี่ย เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์เนี่ยพระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจะเข้ามาสู่ในชีวิตคริสเตียนนะฮะแล้วคริสเตียนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะบังเกิดใหม่เมื่อบังเกิดใหม่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์เกิดขึ้นไงฮะ เนี่ยคือพระกิตติคุณใช่ไหมเป็นเรื่องเลยฮะเพื่ออะไรเพื่อเพื่อจะช่วยเราในการดำเนินชีวิตนะในโลกนี้นะฮะทุกวันให้มีความรักรักเพื่อนบ้านรักตนเองนะฮะมาจาก มาจากความรักที่พระเจ้าเปลี่ยนใจของคุณนะฮะเราต้องถูกเปลี่ยนนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะเราเป็นคนบาปเรา ต้องการพึ่งพาพระคุณพระเจ้าเปลี่ยนเรานะฮะผมเชื่อเลยว่าคุณเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เหรอ ลองถามใจตัวคุณเองแล้วกันว่าคุณทำได้ไหมนะฮะผมจะไม่ค่อยแบบไปโต้วาทีใครแต่ผมจะถามว่า จริงๆแล้วคุณทำได้ไหมซื่อสัตย์กับตัวเองนะฮะ พระเจ้าให้พระคุณให้ฤทธิ์เดชด้วยนะฮะผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ใจเนี่ย เปลี่ยนและเดินด้วยความเชื่อฟังนะฮะแล้วก็ชีวิตที่มีบริสุทธิ์เหมือนเจ้าสาวทำไมต้องสวมชุดขาวนั่นก็คือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์นั่นเองนั่นคือสัญลักษณ์ของที่ในพิธีแต่งงานใช่ไหมที่เราจะเห็นกันทั่วไปเจ้าสาวแต่งชุดขาวนั่นก็คือลักษณะการแต่งงานก็มาจากพระเจ้านะสมรสชายหนึ่งหญิงหนึ่งนั่นก็คือคำสอนที่ นะเป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นหลักการของพระเจ้านะฮะผมถึงบอกว่าและความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเดินไปนะจนอะไรจนพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมารับเรานะฮะ อันนี้คือพระกิตติคุณที่สมบูรณ์นะเพราะว่าเราจะอยู่กับพระเจ้านิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นการชีวิตนิรันดร์เนี่ยได้แล้วเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้านะฮะแล้วมันดำเนินต่อไปนะฮะก็ก็ถ้าอยากจะ ติดตามเรื่องยุคสุดท้ายก็ไปดูในลิสต์วิดีโอต่อไปนะครับแต่วันนี้จบแค่นี้นะฮะ สรุป ความพระวาทะนะฮะเป็นให้ชีวิตนิรันดร์ก็คือพระเยซูคริสต์ให้ชีวิตนิรันดร์นะพระวาทะบังเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราต้องมีความสัมพันธ์ความสามัคคีธรรมที่แนบแน่นเหมือนสามีภรรยานะครับ นะฮะในเป็นภาพนั้นเลยนะฮะเป็นความสัมพันธ์ที่ความรักที่แน่นแฟ้นนะครับ ก็คือมีการสามัคคีธรรมนะกับพระบุตร นะฮะ พระบิดาพระบุตรและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเกิดจาก สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรการที่มีชีวิตคริสเตียนความสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วยจากการพูดกันพูดกันก็คืออะไรอธิษฐานกับพระเจ้านะครับแล้วจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้าได้อย่างไรอ่านพระคัมภีร์อ่านพระคำของพระเจ้านะครับดำเนินชีวิตขอการทรงนำจากพระเจ้านะสงสัย ถามพระเจ้านะให้พระองค์สำแดงแต่ไม่ใช่ท้าทายนะครับบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงทำนี้ให้สิ ไม่ต้องนะฮะเราต้องเขาเรียกอะไรเข้าหาพระเจ้าด้วยความถ่อมใจเพราะพระองค์คือ นะฮะกษัตริย์เหนือกษัตริย์ราชาเหนือราชานะจอมราชันนะครับพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่นะครับให้เรามีท่าทีอย่างนั้นแล้วเมื่อคุณแสวงหาพระเจ้าอย่างนี้คุณจะพบพระองค์อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับเรามาพบกันในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ